ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่โอ้โหแข้งโคตรเต็มเลยเว้ยแค่ครบวันนี่ว่าหรือว่าแกสลับกัน นี่โอ้โห ก็จาก ที่น้องเอามานะครับผมโซมโซมเป็นไก่ ด่างนะครับผมเลี้ยงมาจนเป็นไก่ ชีขาวนะครับผม ก็เล่าก็น่าจะมาจากทางอ้อมน้อยนะครับผม แถวบางเขตบางบัวทองนะครับผม นี่ เรามาจากทางนู้นนะครับผม จะเอารูป เก่าขึ้นให้ดูนะครับผม นี่เห็นไหมรูปเก่าขึ้นทาง ขวา ให้ดูเอานะครับผม <laughs> นี่ห้างครัวครับก็สวยนะ นี่จนเลี้ยงมาถึงเป็นระดับนี้นะครับผมก็ใช้เวลา นานพอเหมือนกันนะครับผม